สวัสดีครับอยู่กับเราช่อง สีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม กับบรรยากาศยามเช้านะครับผมนี่ก็เป็นพี่ทองคูณกับเด็กชายขวัญเงินนะครับผมสวัสดีครับผมพี่ขวัญครับ นี่อันนี้เราก็มาแต่เช้าหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับ
เช้าครับปล่อยให้เขากินหญ้านะครับ
นี่เราก็มาเช้านะครับมาปล่อยเขากินหญ้าตั้งแต่เช้าเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องน้ำฝนกับแม่ทองใบนะครับเพราะว่าควานดำเรายังไม่ว่างนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นพลาย ทรัพย์มงคลนะครับสวัสดีครับผมพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็น
ใหญ่ไม่โลเลยครับ
<laughs> พ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่ชื่ออะไรครับผม
พี่เกี้ยวงามครับ
พ่อใหญ่ชื่อแก้วงามนะครับนู่นครับช้างงานะครับอีกเชือกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เดินไปกินเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศเช้าๆ ออกกำลังกายด้วยนะครับผมเช้านี้นะครับ ควานเราอาบน้ำยังครับผมนี่พี่เจมส์นี่
ทำธุระให้เสร็จแต่ละอย่างก่อนครับ
อาบไหมครับผมวันนี้ครับ
นะครับ
อาบไหมครับ
ครับ
อาบ
ช้างครับ
<laughs> อาบพร้อมช้างนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่นะครับ
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
<laughs>
พ่อใหญ่เดินไปก่อนเลยนะครับ
พ่อใหญ่เดินก่อนเลยครับปล่อยเดินเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันวันนี้พี่ทองคูณเราอยู่อยู่หลังนะครับให้พ่อใหญ่เป็นจ่าฝูงนะครับวันนี้ครับ ดูน้องน้ำฝนเอาจะมุดไปไหนนี่
ก็เกรงใจงางาน
<laughs>
คือสไตล์ครับชิวๆครับ
พี่จะตายแล้ว
เช้านะครับ
ปล่อยเดินนะครับผม
เหมือนวัวเหมือนควาย
อันนี้พี่ตั้มก็มีช่องเหมือนกันนะครับผมอันนี้พี่ตั้มช่องชื่ออะไรครับผม
ลายซับมงคลสีดอโดโด
เอ่ออันนี้ก็ช่องชื่อว่าพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝาก ติดตามด้วยนะครับผม
ผมนะครับผม
พี่ชายของพี่เจมส์นะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ชาวช้างด้วยนะครับผม
ใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะ
<laughs> นี่ครับ ก็สามารถไปติดตามได้นะครับผม ครับพลายทรัพย์มงคลนะครับ
นี่ก็พี่ซิโดโดก็ไปก่อนแล้วนะครับ
สีโดโดโดเอาไปก่อนแล้วนะครับผม
คู่ที่สองกำลังตามไปครับ
<laughs> คือที่สองตา
ยังไม่ครบนะครับ
อันนี้อันนี้แค่ นิดนิดนิดนะครับผมยังเหลืออีกเยอะนะครับผมที่ยัง
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าจะมามาได้หมดหมดครับวันนี้
วันนี้น่าจะมาหมดหมู่บ้านนะครับผม
ประมาณสามสิบ นิดนะครับ
โอ้ช้างในหมู่บ้านมีประมาณเท่าไหร่ครับผม
ประมาณเท่าไหร่พี่ตั้มประมาณ ถ้ารวมช้างทั้งหมดก็ในบ้านเรานี่อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
โอ้ ช้างในหมู่บ้านหกสิบเชือกนะครับผม แค่ในหมู่สิบเอ็ดของเรานะครับผม
ร้อยแล้วครับครึ่งร้อย
<laughs> ครึ่งเกินครึ่งแล้วครับผมก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เจ้าของพลายโดโด้นะครับผมนี่ครับขับรถกลับบ้านแล้วนะครับ ขี่ขี่ช้างมาจะได้ขับรถกลับนะครับผม
เข้ามาเราก็
จะทำธุระธุระแต่ละอย่างให้
อืม
นะครับผม
แล้วก็มาปล่อยเขากินหญ้าด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้พี่ควานเราพี่ควานดำเรายังติดธุระนะครับผมผมก็เลยพ่วงแม่ทองใบกับน้องน้ำฝนมาก่อนนะครับผม เดี๋ยวควานดำแล้วก็ตามมาหลังนะครับผม นี่ฝั่งนู้นก็มีช้างอีกนะครับผม นู่น อันนั้นก็เป็นพระเอ๊ะพังนุ่นกับพังแตงโมเอ๊ะพังอะไรนะ น้องนุ่นกับ อะไรนะครับผมเออคุณซับนะครับผมลืมลืมลืม
เรื่องเราจะเพิ่งแต่งหัวชื่อ
ลืมลืมชื่อแล้วนะครับผม พังพูนซับนะครับผมอืมอยู่ฝั่งนู้นนะครับสองเชือกนู่น อืมเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เดินแล้ว
พ่อใหญ่ไปแล้วนะครับผมพ่อใหญ่ไม่รอไม่รอใครเลยนะครับผมไปเลยนะครับผม
พ่อใหญ่นี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตั้ม
หกสิบห้า ประมาณหกสิบห้านะครับ
ห้าแล้วนะครับ
หกสิบห้านี้ยังเดินแข็งแรงอยู่เลยนะครับผม
เดินไปคนเดียวเลยครับ
<laughs> เดินเดินคนเดียวเลยนะครับผมไม่ไม่สนใจโลกแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับผม <laughs> กินอยู่คาแล้วนะครับอ้าวอ้าว <laughs> ครับ มีช้างส่วนน้อยนะครับที่จะกินยูคานะครับผม
อายุเขาเยอะแล้วก็จะประมาณนี้ครับ
อืม ก็ปล่อยเดินเลยนะครับผมดูครับ นี่พ่อใหญ่ของเราไปไหมฝนไปไหม อือ
ยังมีควานก็บังคับได้ครับ
<laughs>
ใช้รีโมทบังคับนะครับ
ใช้ใช้ใช้รีโมทนะ <laughs> ใช้รีโมทเดินเลยนะครับผม นี่ครับ
โทรศัพท์เลยครับ
<laughs> กดตามตัวเลยเราซ้ายขวานี้ไม่ต้องสั่งเลยนะครับ <laughs> สั่งสั่งได้ดังใจเลยนะครับผม <laughs>
ใช้รีโมทนะครับไปตามเลี้ยงใช้รีโมทนะครับ
เลี้ยงเลี้ยงแบบใช้รีโมทนะครับผม <laughs> นี่นะครับดูบรรยากาศรอบๆของเรานะครับ เดี๋ยวน้องฝนเราก็จะไปผูกฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็พี่ตั้มก็จะไปด้านหน้าอีกนะครับผม ดูครับนู่นบรรยากาศช้างในหมู่บ้านรอบๆอันนี้ยังมาไม่หมดนะครับผมเพราะว่าช่วงเช้าๆวันนี้เราก็มาเช้าหน่อยนะครับผมเรามาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเราจะได้รีบไปทำธุระที่บ้านแล้วก็รีบกลับลงมานะครับผม เราจะมากินข้าวข้าวข้าวทุงนะครับวันนี้เราจะมากินข้าวทุง <laughs> อืมครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผมเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ อืม ครับ ช้าง สองเชือก <laughs> ดูเด็กชายขวัญ เด็กชายขวัญเดินนั่ง <laughs> นั่งอยู่ครับโอ้ครับดูพี่ทองคูณครับอ้วนเป็นเขียดแล้วนะครับผม เขียดท้องจะแตกแล้วนะครับผมอึ่งอ่างท้องแตกแล้วนะครับ <laughs> น้องน้ำฝนเดินโยกหัวอยู่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ อยู่บนคอช้างนะครับผมให้ชมบรรยากาศมุมสูงนะครับผมวันนี้นะครับ ชมบรรยากาศเดิน การเดินมาระยะเดินมาทุ่งนาของเรานะครับผมก็ไม่ไกลไม่ไกลนะครับผม แล้วก็เดินมา ประมาณสักเกือบ หนึ่งกิโลได้นะครับผมลงมาแต่บรรยากาศดีนะครับเราเดินในทุ่งนะครับผมช้างก็จะชอบนะครับ นะครับ นี่พี่ตั้มก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ จะเลี้ยวขวาลงทุ่งนะครับผม พี่ตั้มกับพี่เจมส์ก็เป็นพี่น้องกันนะครับผม ครับ ไปแล้วครับพ่อพ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่เดินไปเดี่ยวๆเลยนะครับผมพ่อใหญ่ไปเดี่ยวๆเลยนะครับ <laughs> นี่ครับแล้วก็จะเลี้ยวแล้วนะครับผมนี่ พลายทรัพย์มงคลก็จะไปฝั่งนู้นนะครับผมส่วนเราจะไปฝั่งนี้นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ <laughs> เดี๋ยวตอนอาบน้ำ <laughs> ครับผม นี่ครับ คลิปนี้เราก็น่าจะขอลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำช่องต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณครับ